ของแท้ของแท้
ถ่ายวิดีโอไว้ไหน
อ่าของแท้ของแท้โอ้ยดูเรื่องอะไรบ้างดิใส่
พระเอกของช่องอีกแล้ว
ของแท้เด้อของแท้
หืมมันกรอบไกลยึงดอกบ่
กัดโทษกันก่อน หนาว แง่มัน
ตะเป้ยไล่สดนะนี่
อะไร
ไล่สด
อะไรทุกอะไรวะ แล้วแต่
แอนบุตรกาด้วยนะ
ปลาไม่มี
ยังไม่ได้เริ่มเลยปลาไม่มีแล้ว
เอา
วันนี้พามาหว่านแหนะครับ
นี่หรอกว้ายมันเต้นแล้ว เออดีนักหน่อยบ้าแอบยืดเออ เออตัวมันง่ายนะบ้าอายุเหรอ หมดแล้วนะอะไรวะ
น้ำลดปลาเยอะ
เยอะที่ไหนไม่เห็นเลยแน่นอนเออไม่แต่ปลาซิว โอ้กว่าลือว่ากาเบิ่งแล้ว จ้าเออ เออ
ไอ้นู่นไปจะเบื้องกลางเนี่ยนะไปเกิดอีก
อืม ให้ออทูยัง ไอ้บุญจีราเออขันกายก็ แป๊บเดียว เออกระตะการตั้งหาคือ วะสายบัวหามองจู น่า
จะมีแต่ปลาซิวหรือเปล่า
มีแต่ปลาซิว แต่มันเต้นนะมีแต่ปลาซิวถ้าเอาหมอกอันนั้นมาใส่นะ โอ้ยธรรมดานะทำแน่ มือทำแน่นะ ก่อนแล้วกันเออก่อนมัน กอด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  พอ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 
จีบปลาละกายดีกว่ามั้ง
ตัวกันเยอะเลยปลาละกายเขากอดอ่ะตัวกอดตัวตัวกอดนี่ เป็นจ่าบาดงนะ อืม โอ้ยโอ้ยมาโอ้แน่ แน่เลย ผมก็
ตะเป้ยหงเจือ
มึงหาตัว เรียบร้อยเรียบร้อยดีได้แล้วตัวหนึ่ง แน่ตะกอน เ
เฮ้ยนี่นี่นี่ไอ้
นี่ไอ้นี่ของแท้ น่ะ
แล้ว
นี่ของแท้แล้วไอ้ไอ้เราไว้เฮเอ็น ฮัลโหล
เอ็นมาโนเอ็น
อืมเฮเอ็นอ่ะเอาออกได้
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้ อะไรวะมันอยู่เทิง
กามาซอดกามาซอด
ไอ้กวไอ้กวไอ้กวปากระดาบืนวะ
กามาซอด กามาซอด
มาทอดลือวะ
เฮ้ยเก็บละเอาเชือกละ
ไม่ใช่
เออได้แล้ว
เฮ้
เฮ้ยจะยากแล้ว
มาทอดลือวะกล้าแน่นะวะ
มาซอด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจับมือใครก็เป็น เดี๋ยวนะ กลับเนาะ
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้หวานแหตั้งนาน
โน่นเอา
น่าจะตู้เดียวเลยยังไงวะ
เดี๋ยวปลาตาบอด
อือ
สบาย
ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับอือ
เออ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 
ดูร้อย
จูหน้าก็มาได้ถูกกันรวย เออ
ว่าได้สำหรับโอ้สำหรับกี่ เออถึงแอร์ดีกว่าถึงแอร์ใกล้ถึงแอร์ใกล้เราเลย
แม่เองแม่เอง
เอาไหมครูจบอะ
ไม่
อือ
ของแท้ของแท้
ถ่ายวิดีโอไว้ไหน
อ่าของแท้ของแท้โอ้ยดูเรื่องอะไรบ้างดิใส่
พระเอกของช่องอีกแล้ว
ของแท้เด้อของแท้
รัดกันนี่เราต้อง ควรแหละละ
มาเลย
อืม
เริ่ม
เนี่ยมันเป็นรักเลยสักกันหนึ่ง ถึงแอร์ปุ๊บเลย ลมหายคุณว่าวิ อารมณ์เกี่ยวอยู่ โอ้ปนากันเลย
ได้แล้วครับปลานิล ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เห็นไหม
พอบุญบูนะ
ถูกเลยเนาะ แล้วคุบไปเลยหากันเนี่ย แล้วพง
ได้เผาแล้วตัวหนึ่ง
ได้เผาได้เผา
แล้วพงละแกครบเลย
อืมน้ำบุญโอ้จงแหน่น้ำบุญอยากถูก
มาปลาอยู่เนาะตามมาติดก่อน โอ้ เนี่ยทุกอย่าง
น้ำลดครับฤดู ฤดูร้อน ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว
ถ้าไม่ปลาไม่ต้องมา
โอ้ถ้าไม่ได้ตาเป้ยไม่ได้ปลาแล้วเนี่ยวันนี้
ไม่ไม่ได้หรอก โอ้
อะไร
น่ะ
เคาะปลาช่อนร้อย
เรียบร้อยเออเรียบร้อย
แกะตะกองเลย
หักคอป่ะ
แกะเลยแหกเลยเอาไปกินเหมือนเดิม
หักเลย
เรียบร้อยตาย
เออนั่นแหละ
สู้ๆสู้ๆเลยมาไหน
ไม่ต้องหวานผมเปลือง ไม่ต้องหวานผมเปลือง
นี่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 นักกระเปื้อไว้ตรงไหนนะ นี่มุมนี่นะ
นอนเล่น แล้ว
ล็อกวะ
อืม
ไปไหนปะ
กล้า แน่ล็อกมาแน่อาลูแน่
วิ่งไปไหนปะเมื่อกี้ปะ อยู่ใช่ปะ
ออกมา นะ
อืมมันกรอบไกลยิงดอกบ่
กัดโทษยัง ไหน ไว้แน่มาแน่ล็อกเขาลูกนี่ แน่มานี่
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านช่อง Kowitchanel
ไปแต่น้ำปรางจั่ว แล้วสิ รอแล้ว
สงกรานต์วันที่สิบสี่
อ้าวคอยละของแท้เจ้าละของปลอม น่าเอาปลอมเนี่ยเป็น ตั้มโน่น
เจ้าของสระครับเจ้าของสระอยู่นู่นเจ้าของสระ เจ้าของสระ นี่เจ้าของสระครับ ตาลิด
เพะแล้วกาเลย
เจ้าของสระบอกมาดูแต่เช้าแล้ว การเอาสไวโบกลาในจะบึง
แต่ครับ ใส่มือบ่อยวะการนี่ ห่วยวะเออ
รอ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 
อันนี้นะค่อย เพื่อก้าวไม่เมื่อยเลย
น้องตัวแรกมึง
นี่นี่จุ่มนี่เลย
มึงอะไร เฮ้ยเร็วเร็วได้แล้วได้แล้วฝั่งนู้นได้แล้ว เอา
ปลาซิวอ่ะ กับพระวะ โชยองโชยองไง
เจ้าของปลอมไปของแท้
เออ แน่นอนอีหลี
ปลาขาวจ้าปลาขาว
ได้เผาแล้วครับ
เขาไปถึงเขาก็ถึงเขาแหละวะ
<laughs>
นาเงียบเรือ ไอ้กอดหนูไอ้ที่มาให้กาไอ้กอด
โอ้โอ้ยังตู้เหรอ
เอาตัวโดน
น่ารวย
ว้าอะไรก็ต้อง ตายไฟ ปากร้อยเออรักเนี่ย ถึงเนี่ย ครับพี่ นากา
กี่กากงซ่าโนกงด้าโน
อันนี้ผมว่าใครวะ ยุ่งขณะโอ้ยขณะมองกระจุดเรียบร้อยนี่
เอ้ยความรู้สึกดูแน่ต่อ
ความมันไปจี้ทุกบุญดีเลยตาสู้
บุญจ้ากับละไอ้การตั้งกี่
บุญจ้าพลาว่ะโอ้ยโอ้ยขนาดนี้คือไทยบุญเดียวเนี่ยขึ้น
มองการฟังต่ออ่ะ
เออบอกบอก ละ ตรงจุดนะ เยอะอย่าถ่ายเยอะอย่าถ่ายเยอะ ไม่ชอบ ปลาไม่ได้ปลาไม่ได้
หืมเช็ค
ว่ามันจับทุกโอ้ยมันคือว่า
นะ
ดู
การตั้งฮัก
ตัดตังหน้ายืนเลย อ๋อ
อันนี้ก็แม่ก็ตั้ง
เฮ้ยเฮ้ยลอกแล้ว
ล
ลอกแล้ว
ตักลอย
ออกแล้วออกแล้ว
ลอก
ลอกแล้ว
ลอย
นะ
ออกแล้ว
ทำแผ่นถ้วย
อดีตว่าคือหลอกหรอ
มันเอ็นเจ็บไอ้จุกจวดกูดู
น่ะกันประเภทระบาดกัน
นี่นะพอจะไป
บาบาโตบากัน
บ้าได้
บ้าอืมเขาเขาจะคุณมวย
การตั้งมันแน่เท่าไร
อืม
มานี่เลยมานี่เลยเรา มานี่เลย
ตู้นะเบียร์ตู้ ตู้
พวกรถ
ที่หนากูบนขี่ จะแพงนะวะเนาะ
น่ะพูดหน่อย
กันตังไว้รถดีเลยว่ะ
ของแท้อันนี้ของแท้
เนี่ยเนี่ย ยึดไปเลย
นี่ไงเพราะที่ตู้
ปะ
ที่รถ ที่ตู้หาดตับ
ฮะ ช่วย
เออมาแกง
สระนี้ก็
แกง
เพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง
เนื้อ
Kowitchanel ด้วยนะครับ
นั่นเนี่ยโอ้พอดีเลยจัดเป๊ะ
เดี๋ยวไปติดตามอีก อี พี หนึ่งที่
กันวิ่งเลย
สระอีก
กัน
ที่หนึ่งครับผม
สาวเลยเนาะ
สู้หัวมือ
ไปกันครับ
สาวอะไรเนาะ